ฝันเห็นทหาร ระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติ หรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาค พวกเขาเหล่านี้จะนำลาภมาให้ จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร ช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ความรัก คนโสดอาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาสอดแทรกให้ยุ่งยากใจได้ คนที่มีคู่รักแล้วระวังจะมีคนต่างเพศเข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ความรักจะมีอุปสรรคทำให้คุณต้องคิดมาก เอาแต่ร้องไห้เสียใจ ดวงการเงินการงาน จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ ระวังการวางบิลเก็บเงิน จะกลายเป็นหนี้สูญ ไม่สามารถเก็บได้ ต้องทำใจทิ้งเงินก้อนนี้ไป ใครที่คิดจะซื้อหาอะไรให้ดูกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วย ไม่งั้นทุกข์มากกว่าสุข เลขนำโชค 0 7 4 6 6 9 7 4 0 4 9 9 8 9
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ